เอ้ยไก่
ของนายเอสบริหัวตาของเจ้าของเลย
ไก่เอ้ยไก่
จักได้เท่าไหร่นะเงิน
ไก่ มันมีสีขา ไก่เอ้ยไก่ไก่มันมีสีขา
เราเห็นคลิปเดียวเลยนะ
ฮะ ไก่มีสีขาด้วย
อุ้ย
โอ้
มาแล้วแล้วก่อน
one two three four five
ไม่ข้าว
อะไรอ่ะ คืออะไรอยู่ในนี้
ว่า
มืออย่างคือน้อย
คิดน้อยเอาไป
มืออย่างคือน้อย เข้า บ่เอามาทั้งปีเนี่ย จะไม่เอาติ๊กนี่ อันนี้ จกไปทั้งพุ่นน้ำพุ่นไปเอา
ใช่ไหม
ก็เหมือนกันจ้ะ
เข้า เอากินผัก
ข้าวไม่กิน ไม่กินได้ไง ต้องกิน ร้อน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 
เลย
กินข้าว ทานข้าวนะ
ไม่กิน
อืม ทานข้าว
เพราะว่า
ไม่กินอะไรนะ
แต่นี้เป็นอะไร
ไม่กินอะไร
อืม มันไม่เป็นอะไร อะ
ข้าวนะกินข้าวแล้ว
มันไม่เป็นอะไร
ทุกเหรอ
แผลอะไร
กินข้าวนะ กินอะไรนะ น้ำ
น้องอิ่มแล้ว
อืม
น้ำใส่
เดี๋ยวนี้คือความเลยละอืม
แกงเนี่ยหน่อไม้แซ่บแซ่บ
อืม
เดี๋ยวลงไป
นะ มาถ่ายคลิปอยู่ นี่แม่บ้านอีกเครื่องนึงอยู่ตรงนู้น อยู่บนโต๊ะนู้น
ไหน
ครับโต๊ะ
ตรงไหน
เลย
เนี่ย
เออ
อ๋อซ้อมมือ
เนี่ยนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ข้าว
นะ
แล้ว
เนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ก็ซ้อม อันนี้ลำไรที่เราพ่อซ้อมมือนะ
ไม่หลดยัง หลดยังไง
โหลดเกมระบายสี
ไม่หลด เปิดให้น้องหน่อย เป็นละบา เป็นละบาสี
เป็นระบายสี
บะบาย
ข้าว ก็นั่นไงก็เดียวกัน
กำลังโหลดอยู่แป๊บหนึ่ง
ทำไมมันเร็วจังเลย
อืมจะใช้เน็ตนะเน็ตได้ ไวไฟได้
น่าจังเลย
เลย ตามไปเลย
ที่ดูระบายให้ได้ก่อน น้องให้น้อง ที่ดูระบายแบบ
ยายน่ะขายก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะ ไปยายกอก นำมันเสาร์อาทิตย์
บาย
ไอ้ตุนรับเสาขายแล้วเนาะ
ก็ถูกนี้ก็ถูกนี้สิ
ไว้ขายความสบาย
ไอ้ตุนได้เราขายอยู่บ่
ขายแล้วที่ เดี๋ยวนี้จะถึงคนเจ็บ
โอ้ ยายแดงก็เศร้าขายแล้ว
อืม
เศร้าแล้ว
ที่ดีอยากบวกเลข
พากันด้วยนะ
ไม่ได้เห็นเปิด
ยา ตา ที่ดีจะ
โง่ในเรื่องเรื่องสภาพกันถล่มเนาะ
บวกเลข ตา
อืม
สามบวกหนึ่ง อันนี้บวกใช่ไหม
บัวร้านร้านไหน
สามบวกหนึ่งได้
อืม
สวัสดีครับ
เราตัวแม่เรา
หนึ่ง หนึ่ง
ยายอย่างกว่า
หนึ่งสองสามสี่
แต่ว่าแม่เราบ่สบาย ไปแต่ง
สองสองได้สี่ สามบวกสี่ได้เจ็ด สามบวกสี่ได้เจ็ด
อืม ไม่ใช่
พี่ดีนเอาแล้วพี่ดี สามบวกสี่ได้เจ็ด สามบวกสี่ได้เจ็ด
เปียกไม่ใช่ได้ขาย
สามบวกสี่
ได้
เจ็ด เอาสี่บวกอะไร
สี่บวกหนึ่งได้
เก้า
สี่
สี่บวกหนึ่งก็ได้ห้า นับก่อน ทีหลังไม่เอาได้อย่างเงี้ยต้องนับก่อน
เดี๋ยว
สามบวกสี่ได้
ไป
เจ็ดใช่ไหมสามบวกสี่ได้เจ็ด
อืม
มันอยู่
ห้าบวกสามได้อะไรใช่ไหม
อืม
สี่บวกหกได้
งานไปถึงห้า
สิบ
มีวานโทรนี้
สี่บวกหนึ่งได้สิบ
เป็นไป
บ่ได้มีเน็ต
ได้
เฮ้ย
บ่รู้ว่าโทรมันตอนแบบ
สิบบวกห้าได้
ตอนมันเย็น
สอง ใช่ไหม
อาจจะ
อืม
สี่บวกห้าได้สิบสอง
เอาเนาะ
ที่เล่นทำไมพวกนี้คิดน้ำมา
สี่บวกห้าได้สิบสอง
ห้าไว้ในใจ บวกสี่นับไปสิ วันนี้ขึ้นมากี่นิ้ว
ห้า
ห้าไว้อยู่ในใจ ห้าแล้วเราจำ
ทำไม
หกเจ็ดแปดเก้า
เก้านั่นละ
น้องที่ดินเป็นสี่อ่ะ สิบบวกห้าได้สิบห้า
เกี่ยวข้าวด้วยเกี่ยวข้าวด้วย พี่เด่น เกี่ยวข้าวด้วย
สิบบวกห้าได้สิบห้า สิบบวกห้าได้สิบห้า แปดบวกสามได้ สี่
คิดก่อน เอาแปดไว้ในใจ
แปดนะ บวกสองแปดได้สิบเอ็ด ใช่ไหม เก้าบวกสิบได้ ได้สิบ ได้ได้สิบหก
เที่ยงพลังเป็นไรก็
ใช่ไหม
เวลากระเที่ยงเป็นไรก็
เก้าเก้าบวกเจ็ดได้สิบหก
ตัวไหน
เก้าบวกเจ็ดได้สิบหกจ้า
ไม่รู้เหรอ สองมา
จ้าเก้าบวกเจ็ดได้สิบหก
สองมา
เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก แปดบวกหกได้ สิบ
เออกินข้าวอยู่นั่งลงแล้วน่ะ
สี่
ไม่ไปไหน
หกบวกสามได้ ได้แปดใช่ไหมอ่ะ
อืม
ทำไม
กินอะไร
สิบบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด เอาละ
จักปันใดสิฮอดคิวเฮาเนาะรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ขออยู่ยี่สิบก่อน อายุถึงยี่สิบนะจ๊ะ
อยากกิน
คือรางวัลคือยังอ่ะ คือซื้อดินในนี้ข้างๆเลย แพงก็ยากสิซื้อเอา ซื้ออะไรสิเฮ็ดให้ ซ่อมรถให้ลูกเขย ซื้ออุปกรณ์ให้เพียบเลย
อ๋อคือหก คือคือ หกแล้วนะ อ้าวมันได้หนึ่งอ่ะ
ส่งที่เหลืออย่าง
มันก็ได้หนึ่ง ได้สองแล้ว แม่ แม่อยากได้สี่
โอ้ ร้านอยู่หนองยางนี่
สิบบวกเอ็ดได้
ลดเปอร์เซ็นต์เรื่อยนะเอาไปส่งดีนะ
สิบบวกเอ็ดเอาเอ็ดเอาสิบเอ็ดไว้ใจใจ
ร้านหนองยางนะ
อืมใช่ถูกต้อง
แล้วก็นับต่อสิบเอ็ด เอ็ดนิ้ว นี้
อืม เอาขึ้นก่อนสิบนิ้วก็ได้นับไปเลย
นับต่อสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสองสิบสาม สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ
สิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดใช่ไหมลูกเอาขึ้นมาก่อนเอาสิบไว้ในเอาสิบเอ็ดไว้ในใจ อ่าเอาขึ้นมาอีกสิบนิ้วก่อนนับไป สิบสิบเอ็ดแล้ว สิบสอง
แล้ว สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบหก
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ
เราขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้ว
ยี่
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ยี่สิบ
สอง
สอง
โอเค
ยี่สิบสอง
หมดแล้ว
อ๋ออาจ้า ตาดิได้สองข้างไหม
อืม ได้ดีแต่ข้างเดียว
อ้าว
หมดเนี้ย
ไม่ใช่ข้างเดียว
อืม
เด็กเคี้ยว
ไม่ใช่ข้างเดียวจ้า
ตานี่แหละอยู่แค่ข้างเดียว
ตาหนึ่งบวกลบได้
นี่จ้ะ ข้าวหน่อยนะ
ที่ดีอยากลบป่ะ
อยู่อยู่ไหน
สามบวกลบสามลบสอง
อืม
ยายก็จะไปทอด
ได้ แปด
ฮะ ยุงกัด กัดเลย
ผลไม้ออกก่อน เดี๋ยวจะได้จัดแล้ว
อยู่
กับอะไรอ่ะ
ลืมคลายน้ำ
กับอะไรอ่ะ
แล้ว เออ
ฮะกับอะไรนะ